สองทุ่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตามติดทุกประเด็นกับคนข่าวคุณภาพ ในข่าวข้นคนข่าว
ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนข่าวกับผมวราวิทิมณีครับ
นลินทร์ สิงหพุทธานกูลค่ะ
ข้นทุกข่าวเข้มทุกเนื้อหาเจาะลึกทุกประเด็นที่คุณอยากรู้
ก้าวไปข้างหน้า ค้นหาความหมาย กับชีวิตที่หลากหลาย ใน เบิกทาง The Pilot
ความรักคำเดียว
ของดีมันจะขายตัวของมันเอง
ไม่ต้องอายถ้าเราขยันเราก็ได้ทำทุกวัน
รายการสารคดีที่จะมาจุดประกายการใช้ชีวิตผ่านเรื่องราวของผู้คนที่หลากหลายเพื่อส่งต่อกำลังใจและแรงบันดาลใจสู่สังคม ห้ามพลาดทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี
เปิดประเด็นร้อนการเมืองเศรษฐกิจสังคม
เขาอยากจะให้ลูกเขาไปเป็นลูกบุญธรรมแต่ศาลยืนยันว่าไม่มีน้ำหนักหลักฐานเพียงพอเพราะอันนั้นจะเป็นพรบพรรคการเมือง
ตอบทุกคำถามคาใจแบบ Exclusive
พูดถึงทรัพย์สินคนละรายการ
จะต้องเยียวยาเริ่มต้นมาก็แปลกใจเหมือนกัน
ที่นี่ที่เดียวกับจอร์จวราวิทย์ในคมชัดลึกเวลาบ่ายสามโมงสิบนาที รู้ทันข่าวเด่น สรุปประเด็นน่าสนใจ อัปเดตข่าวใหญ่รอบวัน บ่ายสามโมงห้าสิบห้านาที เนชั่นทันข่าวเย็น เกาะติดข่าว สถานการณ์เด่น ประเด็นใหญ่ กับทันข่าวเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไป
เสิร์ฟข่าวยามเช้าจับประเด็นรอบวันโดยโอปอวรัญสุดาการุญยทัศน์โฟกัสกระแสข่าวรอบโลกกับปิงกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณในรายการ Nation Focus ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์
วิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านพร้อมเปิดประเด็นข่าวเด่นที่เป็นกระแสตอบโจทย์ผู้ชมที่ต้องการเข้าใจข่าวให้มากกว่าข่าวร่วมวิเคราะห์โดยอ๋องอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์พร้อมเติมเต็มข่าวการเมืองแบบเจาะลึกกับบรรณาธิการข่าวปกรณ์พึ่งเนตรในรายการเนชั่นวิเคราะห์ข่าวหลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เนชั่นอาสา อาสาช่วยเหลือสังคม ด้วยความร่วมมือจากคู่หูยุติธรรม อัยการผนึกกำลังผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ลุยช่วยทุกช่องทาง สางทุกปมปัญหา ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มตรง
ก้าวไปข้างหน้า ค้นหาความหมาย กับชีวิตที่หลากหลาย ในเบิกทาง The Pilot
ความรักคำเดียว
ของดีมันจะขายตัวของมันเอง
ไม่ต้องอาย ถ้าเราขยันเราก็ได้ทำทุกวัน
รายการสารคดีที่จะมาจุดประกายการใช้ชีวิตผ่านเรื่องราวของผู้คนที่หลากหลาย เพื่อส่งต่อกำลังใจและแรงบันดาลใจสู่สังคม ห้ามพลาด ทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี
ยุคนชนข่าวชนทุกประเด็นสะท้อนทุกปัญหาสังคมกับยุคนวิเศษสังคนข่าวมากความสามารถ ต่อด้วย
สวัสดีครับมาติดตาม Nation Sport กับผมผู้จรชัยเพชรรัตน์ครับวันนี้วันตรุษจีนนะครับขอกล่าวคำว่าซินเจียยูอีซินนี่ฮวดไช้ครับจังไฉอี้เป่านะครับจินอี้หวานถังนะครับก็แปลว่าขอให้เงินทองไหลมาเต็มมานะครับไหลมาเต็มบ้านของทุกท่านที่ดูรายการ Nation Sport อยู่ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจกับรายการ Nation Sport ครับทั้งเรื่องราวของกีฬาทั้งในและต่างประเทศมาฝากกันด้วยโดยเฉพาะในสุดสัปดาห์นี้แฟนกอล์ฟจับตาให้ดีนะครับศึกกอล์ฟ Honda แอล พี จี เอ Tour นะครับซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยของเราก็นับ สิบเก้า ครั้งเกือบ ยี่สิบ ปีท่านผู้ชมครับนี่คือศึกรายการกอล์ฟที่มีนักกอล์ฟสาวไทยของเราคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ สอง คนเท่านั้นในการจัดการแข่งขันมาแต่ปีนี้มันปีที่พิเศษมากเพราะโปรจีนอัธยาธิติกุล แข่งขันในฐานะโปรเบอร์หนึ่งของโลก ในรายการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ Honda แอล พี จี เอ เนี่ยแหละฮะมันน่าสนใจตรงที่ว่าล่าสุดมีงานแถลงข่าวเกิดขึ้นด้วยนะครับเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งต้องบอกว่า Honda แอล พี จี เอ Thailand เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับที่ประเทศไทยสยามคลันทรีคลับโอครอสพัทยาชลบุรี สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วครับโดยมีนักกอล์ฟ เจ็ดสิบสอง คนเข้าร่วมชิงชัยกันแล้วก็ไม่มีการตัดตัวเลยนะฮะจนถึงรอบสุดท้ายรายการนี้จะชิงเงินรางวัลราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หกสิบ ล้านบาทด้วยกันก็นำมาโดย แปด นักกอล์ฟสาวไทยครับที่จะ ทำผลงานนะครับในรายการนี้นะครับคนแรกครับเป็นใครไปไม่ได้ครับโปรจีนอาทยาธิติกุลโปรมือหนึ่งของโลกนะครับปัจจุบันแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวเต็งของการแข่งขันในรายการนี้ด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับในขณะที่คนที่สองเนี่ยโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนี่ก็ถ้าพูดชื่อก็ไม่มีใครไม่รู้จักเหมือนกันนะครับแล้วโปรเมเองก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ Honda แอล พี จี เอ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วด้วยนะครับขณะที่โปรเมียปานจรีอนันต์นฤการนะครับโปรเมียนี่ก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ Honda แอล พี จี เอ มาในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงโปรพราวนะครับโปรโมโมริยาจุฑานุการโปรแหวนพรนงเพชรล้ำแล้วก็มีเอพิวนะครับเป็นนักกอล์ฟที่คว้าแชมป์เนชั่น National Qualify แล้วก็อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจที่มาแข่งขันรายการนี้ด้วยนั่นคือปริมปราดนครครับคนนี้เจ้าของสองเหรียญทองซีเกมนะครับได้เข้าร่วมเชิญเข้าการแข่งขันนะครับในการแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงแชมป์เก่านะครับคนนี้จะประมาทเขาไม่ได้เลยก็คือแองเจิลหยินนะครับแชมป์เก่าจากสหรัฐนะครับแล้วก็มีนักกีฬาทั่วโลกมากมายหาลิเดียโคเขาซ้อมหนักนะลิเดียโคเนี่ยมีข่าวว่าซุ่มเก็บตัวซ้อมในประเทศไทยมาสักเกือบอาทิตย์ได้แล้วมั้งห้าวันหกวันได้แล้วนะก็น่าสนใจครับและก็รวมไปถึงโปรจีนก็บอกว่า Honda แอล พี จี เอ เนี่ยมันเป็นรายการในดวงใจเขาเลยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตามอากงอาม่าไปดูที่พัทยาตลอดเหมือนซึมซับแรงบันดาลใจจากที่เคยดูภายนอกตอนนี้ได้มาแข่งขันในสนามแล้วมันแตกต่างไปเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเป้าหมายก็อยากจะให้น้องๆที่มาดูเนี่ยได้เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจอยากจะเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันเหมือนกับเรานะครับเรื่องของการแข่งขันเนี่ยโปรจิงก็บอกว่า มันจะพูดว่าการันตีแชมป์ก็ไม่ได้นะแต่การที่การันตีได้คือซ้อมเต็มที่แน่นอนเตรียมตัวพร้อมก็พอไม่อยากจะยึดกับตำแหน่งคือกอล์ฟมันแล้วแต่วันท่านผู้ชมครับคือถ้าใครตีกอล์ฟก็รู้ดีว่า มัน พยายามต้องรักษามาตรฐานให้ดีที่สุดนะครับแต่มันแล้วแต่วันจริงๆกอล์ฟเนี่ยนะครับซึ่งการได้เล่นต่อหน้าแฟนๆกอล์ฟชาวไทยเป็นอะไรที่พิเศษมากอยู่แล้วและถ้าคว้าแชมป์ได้ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่พิเศษมากเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแฟนๆที่รักกีฬากอล์ฟในรายการ Honda แอล พี จี เอ Thailand เนี่ยนะครับน่าจะเป็นรายการที่ทุกคนผมเชื่อว่าเราคอยมากๆเพราะมีกอล์ฟโปรกอล์ฟระดับโลกมามากมายแล้วก็โปรจีนก็บอกว่าอยากจะให้แฟนๆกีฬาชาวไทยแฟนกอล์ฟลองเข้าไปเชียร์ให้กำลังใจเธอด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวคร่าวๆของศึก Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ข่าวดีครับบิวภูริพลบุญสอนนะครับ จริงๆแล้วเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วมากปัจจุบันนี้เขาอายุ ยี่สิบ แล้วนะถ้าจำมาได้เนี่ยใครที่ดูติดตามบิวมาตลอดเนี่ยโอ้โหแจ้งเกิดตั้งแต่อายุ สิบห้านะสิบหก สิบเจ็ด ไล่มาเรื่อยๆผลงานเขาดีมาตลอดจนมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ที่บอกว่าอาการบาดเจ็บมันก็รบกวนกับร่างกายของบิวภูริพลบุญสอนเหมือนกันแต่ซีเกมที่ผ่านมาทำสถิติที่ผมว่าเป็นสถิติระดับอาเซียนเป็นสถิติระดับประเทศและประวัติศาสตร์ของบ้านเราเลยก็ว่าได้นักกีฬาคนไทยคนแรกและอาเซียนคนแรกวิ่งต่ำกว่าสิบวิท่านผู้ชมครับวันนี้บิวภูริพลบุญสอนเข้ารับข้าราชการตำรวจเรียบร้อยตัดผมตัดเผ้าเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูภาพกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวจะมี before after นะอันนี้คือภาพที่คุณเห็นเนี่ยก็คือภาพคู่กับแม่ตอนคว้าเหรียญซีเกมนะครับผมยาวอยู่เลยหล่อเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้มาแล้วเป็นนายตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะบิวภูริพลบุญสอนนะครับท่านผู้ชมครับ คือ อย่างที่บอกไปครับว่าบิวภูริพลบุญสอนเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีข่าวไปก่อนหน้านี้ว่า ประเทศจากตะวันออกกลางเนี่ยสนใจให้บิวเปลี่ยนสัญชาติแต่บิวก็ปฏิเสธไปว่าไม่ไปจะอยู่เมืองไทยชอบเมืองไทยนะฮะล่าสุดเนี่ยคือบิวเข้าคุณสมบัติตามล็อกเลยครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติประเทศชาติแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันลงในนามของสโมสรตำรวจด้วย เนื่องจากได้รับการพิจารณาตามโครงการพัฒนาศักยภาพกีฬาสู่ความเป็นเลิศบรรจุไปที่หน่วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับคุณแม่ของบิวก็โพสต์เลยนะครับบอกว่าเขายินดีกับลูกชายมากๆยินดีกับตำรวจตัวน้อยของแม่ที่ประสบความสำเร็จในทุกก้าวที่ลูกเดินหนูคือความภูมิใจของแม่ชุดไม่พร้อมแต่กายใจพร้อมมาก <laughs> น่ารักมากนะคุณแม่ของบิวก็ไปให้กำลังใจ ทุกสนามนะครับที่บิวลงแข่งขันนะครับแล้วก็เพิ่งวิ่งต่ำกว่าสิบวิคือใช้เวลา เก้าจุดเก้าสี่ วินาทีในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งที่สามสิบสามที่ผ่านมามีคนไปแซวนะบอกว่าโอ้โหกรมตำรวจบรรจุบิวเข้ารับข้าราชการเนี่ย แล้วโจรที่ไหนจะกล้าไปวิ่งหนีบิวอ่ะ ใช่ไหมฮะท่านผู้ชม <laughs> วิ่งเร็วขนาดนั้นนะอันนี้ของดีกรมตำรวจนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็ เดี๋ยวติดตามให้กำลังใจบิวกันด้วยนะครับเพราะว่ายี่สิบเนี่ยกล้ามนงกล้ามเนื้อมันก็จะพัฒนาได้ดีมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับต้องดูว่ามันจะมีการทำลายสถิติดีขึ้นกว่านี้หรือไม่นะครับบิวบอกว่าคือโค้ชอะ โค้ชลีเนี่ยเขาบอกว่า มีโอกาสที่บิวจะวิ่งและทำลายสถิติที่เคยวิ่งไว้ เก้าจุดเก้าสี่ ด้วยเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนตอนเหมือนตอนซ้อมมันต่ำกว่านี้ด้วยเหมือนกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องของ เอฟ เอ คัพกันหน่อยนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในรอบสี่นะครับเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบสิบหกนะครับวันนี้การจับสลากประกบคู่ในรอบสิบหกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก็แข่งกันหมดแล้วทุกคู่ยกเว้นคู่ของพอร์ตเวลกับบริสตอลซิตี้ที่จะเตะในคืนนี้นะครับไปดูผลประกบคู่กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างฟูลแลมเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็เดี๋ยวซันเดอร์แลนด์ก็จะไปรอคู่นี้นะครับระหว่างพอร์ตเวลกับบริสตอลซิตี้เนี่ยว่าใครจะเข้าไปเจอในรอบสิบหกทีมสุดท้ายขณะที่คู่ที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นครับแมนยูขออภัยแมนยูตกรอบไปแล้วสิแมนซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลนะครับโอ้โหเจออีกแล้วนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ผมว่าคู่ใหญ่ที่สุดในรอบนี้แล้วแหละนะครับแล้วก็ลีดเจอกับนอริชซิตี้นะครับ แมนฟิลด์ทาวน์เจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลนี่ก็เจอกับงานที่อาจจะไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ก็ต้องดูว่า เอฟ เอ คัพเนี่ยมันเป็นทีมที่ประเภทแบบล้มล้มยักษ์อยู่แล้วด้วยเหมือนกันต้องดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับในขณะที่วูฟแฮมตันก็จะเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เร็กซ์แฮมครับจะเจอกับเชลซีเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดจริงๆคู่นี้จบไปแล้วแล้วเบรนท์ฟอร์ดชนะไปนะครับนี่คือผลการประกบคู่ในรอบห้าหรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายของฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษก็คือถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับหนึ่งทีมที่ตกรอบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรแข่งแล้วนอกจากโปรแกรมลีกนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่โฟกัสในลีกมากที่สุดเพื่อไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคงหนีไม่พ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับข่าวดีคือล่าสุดมัตไทเดลิกครับปราการหลังคนสำคัญวัย ยี่สิบหก ปีหายจากอาการบาดเจ็บและคาดการณ์ว่าเดือนหน้าเนี่ยจะลงสนามให้กับแมนยูได้แน่นอนนะครับ คือต้องบอกว่ามัตไทเดลิกเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็พลาดลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสิบห้านัดหลังสุดนะครับตั้งแต่ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหลังส่วนล่างอ่าสื่อบอกแบบนั้นเป็นหลังส่วนล่างนะครับท่านผู้ชมครับ คือในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เดลิกลงสนามเนี่ยนะ ก็คือเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งนานมากสิบห้านัดและเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านั้นก็เป็นรูเบน อโมริมคุมทีมนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าเดลิกจะกลับมาเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ก็คือเดือนหน้าเดือนหน้าก็โหอีกอีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะก็จะเดือนหน้าแล้วนะครับมัตไทเดลิกก็น่าจะกลับมาได้เต็มรูปแบบแล้วนะครับตอนนี้คือตอนแรกก็บอกเดลิกเนี่ยประสบอาการสะดุดเล็กน้อยในการฟื้นฟูร่างกายเมื่อเดือนที่แล้วก็เลยมันก็เลยทำให้แผนการลงสนามคือสนามเนี่ยมันลากยาวขึ้นอีกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นแล้วเพราะว่าทำกายภาพบำบัด กับนักกายภาพของสโมสรอย่างใกล้ชิดนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนักข่าวก็ไปถามว่าเดลิกคุณท้อไหมคุณต้องพักนานโอ้โหสามเดือนได้นะแม้มีอาการบาดเจ็บที่ต้องบอกว่า มันมันไม่ต้องผ่าตัดก็จริงอะแต่ว่ามันเจ็บเรื้อรังมันต้องใช้การฟื้นฟูกายภาพอะไรอย่างเงี้ยให้รักให้ร่างกายมันฟื้นฟูเองอย่างเงี้ยเดลิกเขาท้อไหมเขาบอกว่าไม่ท้อนะฮะคือเขาไม่เคยพูดคำว่าท้อเพราะว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ <laughs> แต่ที่สำคัญก็คือว่าแผนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจบซีซั่นนี้เนี่ยเดลิกเขาก็จะไปเล่นบอลโลกนะครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือว่า ร่างกายจะพร้อมพอให้โรนัลด์คูมันเนี่ยเรียกไปติดทีมชาติหรือเปล่าจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเขา เขาถูกมองข้ามไปอะถ้าว่าตรงๆช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ผลงานระดับสโมสรเนี่ยมันโดดเด่นจนทำให้เขาถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับแล้วต้องดูว่าเดี๋ยวรอบนี้มัตไทเดริกมาเนี่ยเขาถามว่าทันไหมถ้าเดือนหน้ามันลงสนามได้ก็ยังทันเพื่อเรียกฟอร์มเก่งแต่จะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่า แม็กควายกับ มาร์ติเนสกำลังคู่กลมกล่อมมากๆเลยแล้วปราการหลังเซนเตอร์เนี่ยมันเขาก็ปรับไปยืนสองคนแล้วนะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะก็ถามว่า ถ้าได้เดลิกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ยมันก็ทำให้แมนยูเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างความแข็งแกร่งมากขึ้นในการลุ้นพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งในแนวรับมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับส่วนคาริกล่ะ คาริกเนี่ยเป็นหนึ่งในกุนซือที่ต้องบอกว่าตอนนี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเพราะว่าพาแมนยูชนะทั้งแมนซิตี้อาร์เซนอล คือต้องบอกว่าผลงานมันเข้าตาจริงๆนะครับจนกระทั่งตอนนี้คาริกก็บอกว่าอนาคตของเขากับแมนยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ต้องอยู่ที่บอร์ดบริหารในการตัดสินใจแต่ถ้าไม่ตัดสินใจ ตอนนี้ทอตแนมฮอตสเปอร์ตามจีบไมเคิลคาริกแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครจำประวัติกันได้คาริกก็เคยเล่นให้กับทอตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงเวลาสั้นๆสักประมาณสองปีได้นะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยสนใจดึงคาริกแล้วจริงจังด้วยนะครับถึงแม้ว่า ตอนนี้จะมีการแต่งตั้งอีกอร์ทูดอร์นะครับอดีตกุนซือยูเวนตุสแล้วก็อดีตกุนซือของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยแทนที่ของทางฝั่งโทมัสแฟรงค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่บอร์ดบริหารบอกว่าด้วยผลงานที่มันยอดเยี่ยมเนี่ยห้านัดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยเนี่ยนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งเนี่ยนะฮะ ประกอบกับว่าเขาชอบสไตล์การทีมของไมเคิลคาริกอยู่แล้วด้วยก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าแมนยูไม่เอาเนี่ยเขาขอก่อนแล้วกันเขาขอก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ไมเคิลคาริกเนี่ยท่านผู้ชม เป็นตัวเลือกที่จะมา คุมทีมก่อนโทมัสแฟรงค์ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก่อนเปิดซีซั่นก่อนที่จะดึงโทมัสแฟรงค์มาด้วยแล้วก็แน่นอนแหละครับว่าโทมัสแฟรงค์ก็อยู่ไม่ครบเทอมนะครับโดนไล่ออกไปเนื่องจากผลงานในลีกไม่ดีแต่ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นพาทีมเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องดูว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะต่อสัญญาหรือไม่แต่ก็มีข่าววงในเหมือนกันก็บอกว่า มีโอกาสแนวโน้มสูงมากที่บอร์ดบริหารแมนยูจะต่อสัญญาไมเคิลคาริกในซีซั่นหน้านะครับแต่ถ้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกเนี่ย สัญญาณที่ดีต่อมาก็คือว่าเขาจะได้สิทธิ์ในงบประมาณในการเสริมทีมที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในซีซั่นหน้าสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมา พาไปดูเรื่องราวของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันหน่อยและเดี๋ยวแวะไปแตะโอนาน่ากันหน่อย แรกๆไปทีมจากลีกตุรกีแฟนๆร้องเย่ทำไมหลังๆร้องยี้ สามนัด นัดล่าสุดเนี่ยก็จะต้องบอกว่ามีประเด็นครับคู่แข่งยิงเข้าสามลูก ในกรอบเข้าสามลูกเลยนะครับเดี๋ยวดูสถิตินะโอนาน่ากันในเบรกหน้าครับ
เนชั่นทันข่าวค่ำอัปเดตประเด็นข่าวใหญ่ที่น่าสนใจในรอบวันทันทุกสถานการณ์ทั่วประเทศร่วมกับระพีระพีพันธ์เรือนศรีและเนชั่นระวังภัย
รายการอยู่สบายรายการออกแบบล้ำอนาคต ชมเนื้อหาในการสร้างสรรค์บ้านและอสังหาริมทรัพย์ยุคใหม่ การออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และการสร้างเมืองโดยรองศาสตราจารย์เอกพงศ์ตรีตรง เสนอข่าวเข้มข้นเจาะลึกด้านการลงทุนและการก่อสร้างจากทั่วโลก ทุกวันเสาร์เที่ยง สี่สิบ ถึงบ่ายโมงยี่สิบห้า Nation ทีวี ช่อง ยี่สิบสอง อย่าลืมติดตามนะครับ
กันเปิดมุมมองใหม่ๆ เพื่อค้นหาเรื่องราวของคนปลุกความคิด ติดตามภารกิจเจาะลึกทุกประเด็นสำคัญของคนสร้างพลังชีวิตต่อยอดเรื่องราวอย่างสร้างสรรค์ ออกเดินทางไปพร้อมกับนริศราสีสันที่จะพาคุณเรียนรู้ในทุกเส้นทางไปด้วยกัน เพื่อสร้างสีสันในแต่ละฤดูกาลในรายการนริศ Seasons ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง
โลกธุรกิจไม่เคยหยุดนิ่ง ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว คือหัวใจแห่งความสำเร็จ
กรุงเทพธุรกิจ Insight นำเสนอข่าวเศรษฐกิจจากทุกมุมโลก ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว
สรุปข่าวรอบวัน อัปเดตล่วงหน้า ครบถ้วน ก่อนใคร ทางช่อง Nation ที วี หมายเลข ยี่สิบสอง
กรุงเทพธุรกิจ Insight
อัปเดตไว เข้าใจลึก ก่อนใคร
ทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลทั่วไทย ในรายการเกษณะทัวร์ยกล้อทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง
สองทุ่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
มีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟนะครับคู่ที่น่าสนใจและเป็นประเด็นตอนนี้คงหนีไม่พ้นนะครับการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างเบนฟิก้าที่พวกเขาจะเจอกับเรอัลมาดริดเบนฟิก้ามีโค้ชเป็นโชเซ่มูรินโญ่แล้วทำแสบมากๆในรอบ league phase นะครับทำให้ มาดริดไม่สามารถเข้าไปเป็นแปดทีมเพื่อไปรอในรอบสิบหกได้ในขณะที่การชนะมาดริดนั้นทำให้โชเซ่มูรินโญ่ต่ออายุลมหายใจไปเพลย์ออฟได้ด้วยประเด็นสำคัญนักข่าวก็ไปถามนะครับถึงเรื่องอนาคตของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะครับว่ามันมีทีมจีบมากมายหลายทีมหนึ่งในนั้นโอเคนอกจากทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็ยังมีสโมสรมาดริดอีกด้วยนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาก็ตามจีบมูรินโญ่ให้ไปคุมทีมในซีซั่นหน้ามีโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าวันนี้มูรินโญ่เนี่ยตอบว่าอะไรและที่แน่ๆวาทะของมูรินโญ่เนี่ยคือตอบตรงไปตรงมานะผมว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมามากๆแล้วก็ชัดเจนในระดับหนึ่งเลยนะครับโชเซ่มูรินโญ่ครับมีโอกาสที่จะตกเป็นข่าวกับหลายทีมมากๆไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งทีมสโมทีมชาติโปรตุเกสนะครับซึ่งมีข่าวว่าอยากจะได้เจ้าตัวไปเป็นโค้ชนะครับและรวมไปถึงอาบาโร อาเบรัวเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนก็บอกว่ามือไม่ถึงคุมนักเตะไม่อยู่แผนงานไม่ได้เรื่องสอสอเขาเรียกว่าโดนปลดนะครับกลางคันหรือแม้กระทั่งถึงแม้จะได้รับสัญญาจบฤดูกาลนี้แต่ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อในซีซั่นหน้าแน่ๆแล้วนะครับทีนี้คนต่อไปที่จะเป็นโค้ชมาดริดเนี่ยมันก็ต้องแบกรับความกดดันมหาศาลมากๆทั้งกับบอร์ดบริหารและก็ตัวแคมป์นักเตะด้วยนะครับ คนที่น่าจะมีโอกาสมาคุมทีมมากสุดถ้าเป็นไปตามข้อเสนอที่เขาขอนะก็คือเจอร์เกนคล็อปนะครับแต่ก็ต้องดูว่า มาดริดจะให้ได้หรือเปล่าในการเสริมตำแหน่งนั้นเสริมตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องให้เวลาเขานะครับตามสไตล์ของเจอร์เกนคล็อปอยู่แล้วนะครับการสร้างทีมมันต้องใช้ระยะเวลา มันแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันไม่สามารถสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จได้นะครับมูรินโญ่เขาบอกนักข่าวแบบนี้เขาบอกว่า ผมไม่อยากสร้างเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงสิ่งเดียวที่มีอยู่จริงก็คือผมเหลือสัญญากับเบนฟิก้าอีกหนึ่งปีนี่ฮะจบครบทุกประเด็นครับแล้วต้องบอกว่ามาดริดตอนนี้เป็นทีมที่น่ากลัวมากๆเพราะว่าถ้าสถานการณ์ของทีมไม่ดีเกมนี้เขาเอาแน่เพราะฉะนั้นมูรินโญ่ก็เตือนลูกทีม เบนฟิก้าของตัวเองครับว่าให้ระวังให้ดีนั่นเองนะครับ โอนาน่าครับโอนาน่าไปเล่นอยู่กับลีกของตุรกีนะครับปรากฏผลงานตอนนี้ย่ำแย่แฟนๆสาดเสสาดเสียเทเสียครับสาบแช่งกันโอ้โหโอลหม่านเลยครับบอกจะให้โอนาน่ากลับแมนยูให้ได้แฟนแมนยูตอนแรกร้องเย่แต่ตอนนี้อาจจะร้องยีบอกไม่เอาโอนาน่ากลับมาเซเนอร์ลาเมนดีกว่าเยอะล่าสุดไปสร้างงานครับนี่ครับเจอกับเฟเดบาเช่ครับเฟเดบาเช่ ท่านผู้ชมคือ ผมจะบอกว่าเกมนี้โอนาน่าทำแพ้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าในเกมที่ทางฝั่งของโอนาน่าเนี่ยนะครับในการเล่นให้กับแทบซอนสปอร์เนี่ยนะครับเจอกับ เฟเดบาเช่เชื่อป่ะเฟเดบาเช่เนี่ยโอกาสยิง เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดนะโอกาสยิงเข้ากรอบสามครั้งเป็นประตูสามครั้งโอนาน่าเซฟไม่ได้เลยแล้วคุณดูจังหวะการยืนตำแหน่งลูกเซฟไม่มีเซฟได้เลยแม้แต่ลูกเดียวท่านผู้ชมครับตอนนี้มันก็เลยเกิดกระแสว่าเขาจะส่งโอนาน่ากลับสู่ถิ่นแมนยูอีกแล้วประเด็นสำคัญคือโอนาน่าผมไปดูสถิติตรงนี้เพื่อจะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนบอกตอนแรกไปได้ดีกับแทบซอนสปอร์ทำไมตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็นหนังคนละม้วนแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมดูแมตช์การเล่น สิบแปด แมตช์ที่เขาลงเล่นในซีซั่นนี้ให้กับทีมจากลีกตุรกีนะครับแทบซอนสปอร์ สถิติการไม่เสียประตูสี่เออใช้ได้นะแต่ที่เสียประตู ยี่สิบห้า ประตูอ่ะเดี๋ยวจะได้ดูต่อไปจากนี้ว่า ยี่สิบห้า ประตูมันเยอะหรือมันน้อยถ้าเทียบกับโอกาสยิงประตูของคู่แข่งนะครับนี่นะแล้วก็ลูกโทษที่ป้องกันได้คือป้องกันไม่ได้เลยนะครับถัดมาท่านผู้ชมครับให้เห็นชัดๆเลย มันเป็นมันเป็นแผนที่ลูกยิงที่โอนาน่าโดนยิงเข้ากรอบในฤดูกาลนี้ อธิบายกันง่ายๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เปอร์เซ็นต์การเซฟคุณดู หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวจะให้บวกเลขกันสนุกๆนะจำนวนลูกที่โอนาน่าเผชิญหน้า เจ็ดสิบเจ็ด จำนวนที่เสีย ยี่สิบห้าท่านผู้ชมครับนั่นหมายความว่า เซฟได้น้อยมากๆเซฟได้น้อยมากๆเพราะอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูเพจนี้ต่อ เพราะถ้าคุณไปดูเจาะลึกจริงๆเนี่ยนะครับ เพจต่อไปครับ นี่ เซฟไปสี่สิบเก้า เซฟไปสี่สิบเก้าไอ้ครั้งที่ไม่ได้เซฟก็คือเรื่องของอจุดโทษที่ ยิงแล้วก็เซฟไม่ได้ซึ่งมันก็โอ้โหขนาด open play ยังเซฟไม่ได้จุดโทษก็ไม่ต้องไปหวังเลยครับท่านผู้ชมครับประตูที่เสียยี่สิบห้านะเปอร์เซ็นต์การเซฟอย่างที่บอกไปว่า หกสิบหกจุดสอง นะครับ ป้องกันลูกโทษป้องกันไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับสถิติการไม่เสียประตูคือสี่หรือ clean sheet นะครับนี่ฮะ ท่านผู้ชม sweeper ห้าลูกกาอากาศตัดได้สิบเจ็ด แมตช์ที่เป็นประเด็นเนี่ยที่แฟนๆ เขาไม่เอาแล้วเนี่ยมันก็คือไอ้แมตช์เมื่อกี้ ที่พวกเขาเนี่ยเจอกับเฟเนบาเช่แทรบซอนสปอร์เจอเฟเนบาเช่เล่นในบ้าน ผมให้ดูตรงนี้โอกาสการยิงเข้ากรอบของแทรบซอนสปอร์แปดครั้งเปลี่ยนเป็นประตูสองถูกไหมฮะแต่โอกาสการยิงเข้ากรอบของเฟเนบาเช่สาม ยิงตรงเป็นตุงอ่ะท่านผู้ชมเข้ากรอบสามเป็นประตูสามโอ้โหคือเปอร์เซ็นต์การครองบอลต่างๆนานาคือแทรบซอนสปอร์เหนือกว่า แล้วปัจจุบันอยู่อันดับสามในลีกตุรกีด้วยนะครับแต่เฟเนบาเช่อยู่อันดับสองแล้วก็น่าจะเป็นการาตาสลายอยู่ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม goalkeeper save ไม่ได้เซฟเลยครับศูนย์ ในขณะที่ ผู้รักษาประตูของเรเช่คือใครเอเดซอน อดีตประตูเก่าของแมนซิตี้ล่อไปเท่าไหร่หกนี่ท่านผู้ชมโอนาน่า ตรงเป็นตุงกลับมาแล้ว เหลือเชื่อครับนี่ฮะนี่คือทั้งหมดของกีฬามาฝากกันในวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นสีสันเป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูในช่วงสายๆแบบนี้กันละกันเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามรับชมนะครับ